สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำตัวทีละคนเลยนะคะ
อ่า ไม่ต้องยิ้มเยอะไม่ต้องหัวเราะยิ้มเฉยๆลูก
ค่ะ คนนี้นะคะคือ ด็อกเตอร์อิฟ
เออจำชื่อไม่ได้ตายแล้ว
ดงตระกูล ค่ะ แล้วอีกคนนะคะ
ไม่ได้ทำไงทำไงให้ทำไงคะ
คือ อุมาพร
คุณตระกูล
ตรงตระกูล อันนี้นะคะเราจะมาถาม
ตอบ
กันนะคะ เริ่มจาก ด็อกเตอร์หรือ ชื่อเล่นที่ลุง
ศึกษาอันนี้ ย่าเหนียงย่ากัญจนาสุวัฒนะค่ะ
อยาก เราจะ
เราเป็นน้องของย่าหนูอ่ะ
<laughs> อันนี้นะคะเราจะเริ่มถามจากลุงก่อนนะลุง
ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้55 ปีครับ
ป้านิ่มเหรอคะ
อายุ26อายุ47ค่ะ
47
อายุ47ย่า
ยังไม่แก่เลย
ของย่าเหรอ67ค่ะ
67นะ อันนี้นะคะเรามาถามต่อถ้าสมมติว่าลุงอิด จะเลี้ยงวัวหรือควาย ป้านิ่มจะว่ายังไงคะ
ไม่ดี ไม่ควรเลี้ยง
ทำไมคะ
เพราะไม่ต้องการให้เลี้ยง
ลุงอิดคะ
ครับ
สมมติว่าถ้าป้านิ่มจะลดน้ำหนักลุงคิดว่ายังไงคะ
ดีมากเลยครับ อยากให้ลด โดยเฉพาะพุงนี่อยากคว้านออกไป ตอนนี้
มันสะสมมานานแล้วมันไม่ใช่ว่าจะ
ถ้า ลดเหลือ60 โลจะดีมากเลย
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าจะทำให้สุขภาพป้าดี แล้วก็พวกโรคภัยไข้เจ็บอะไรจะไม่ถามหา
ทำไมถึงรู้เยอะมากเลยคะ
ก็บังเอิญลุงเคยน้ำหนักมาก แล้วก็เป็นเบาหวานความดันอย่างเงี้ย รู้เลยว่าการลดน้ำหนักมันจะดี ปฏิบัติตัวที่ดี
มันไม่ยากหรอคะ
ไม่ยากครับ อย่าง เราออกกำลังกาย เราตัดหญ้า เราวิ่ง เราปลูกต้นไม้ หรือว่า เรา ทำจิตใจให้สงบ แล้วก็หลีกเลี่ยง การกินพวกอาหารมันๆหวานๆ เค็ม อาหารรสจัด จะทำให้ลดได้
ถ้าสมมติว่าลุง มีลูกเพิ่มอีกคน ลุงอยากให้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ตอนนี้มีลูกชาย2 คนที่อยากได้ผู้หญิงครับ
เพราะ
เพราะว่าผู้หญิงเขาจะฉอล้อ เขาจะจ้าจ๋า เขาจะ ป๋าอย่างนั้น พ่ออย่างนี้ แล้วก็ให้พาไปเที่ยวซื้อโน่นซื้อนี่อยากได้ตุ๊กตา
และ แล้วป้านิ่มเหรอคะ
ไม่
<laughs> เฮีย
ไม่เอาค่ะ
เอาคำค่ะ
ไม่เอาไม่
<laughs>
จะเอาน้องปลากับน้องฝ้ายไปเลี้ยงค่ะ
น้อง เอาคำถามอะไรอีกดีคะ
ถามความรู้สึกตอนนี้
ตอนนี้
ร้อน ร้อนมาก
แป๊บนะคะ
โอ้ดีขึ้น
จะโดนแต่หนู
เพราะว่ามีคนมาบังพัดลม
นี่ แป๊บค่ะ แสงมันเป็นอะไรไม่รู้ มันมืดมาก นี่ เอ้ยนี่สว่าง คำถาม ข้อสุดท้าย ลุงกับป้าชอบสีอะไรมากที่สุดคะ
ชอบอะไรนะ
ชอบสีอะไร
ลุงจะชอบ สีเขียวอ่อน สีโอรส
เพราะอะไร
เพราะที่บ้านทาสีนะ
<laughs>
ข้างในบ้านจะสีเขียวอ่อน
ตรง
ข้างนอกบ้านจะสีโอรส
แล้วป้าล่ะคะ
ชอบสีเงินเพราะชอบเงินชอบสีทองเพราะชอบทอง
<laughs> นี่นะคะ เราขอจบคลิปก่อนนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมบ้านสวนลุงอิดนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย